เข้าสู่ช่วงขำมึงบาป อี พี สิบเอ็ด
ว่าแต่อีเวนต์วิสาขะนี่เป็นไงมั่ง
รายได้ก็ใช้ได้อยู่นะหลวงพี่
ปลาเป้าปลาโป่งอ่ะเลิกเลิกโกงได้แล้วมีชาวบ้านมาร้องหลายรายแล้ว
ใช่เหรอ เห็น
จริงๆปลาเป้ากับปลาโป่งผมจ้างมาหลวงพี่แต่ว่ามันขาดทุนตรงที่มีพระของเราเนี่ยแอบไปใช้บริการ
อ่า อืม
บริการอะไรอ่ะ
เห็นว่า น่าจะเป็นสามเณรก็คือลูกชายผมเอง
รูปไหนจ้ะ
อ๋อ
อืม
สามเณรดู
ไม่ใช่นะหลงเจ้
แล้วได้ปลอมตัวหรือเปล่าล่ะ
มองโตเออแนบเนียนครับเจ้
อย่าลืมติดคิ้วด้วยนะออกไปจะเขารู้เป็นพระ
โอเคครับ
เอาเป็นว่าปีนี้เราจะเอาอะไรมาแทนเหมือนปีที่แล้ว
แหม
ปีนี้เหรอน่าจะเป็น
อันนี้เป็นอีเวนต์ไหน
อ่าปิดทองฝังลูกนิมิตอะก่อนเข้าพรรษา
โอเคหลวงพี่ลองแจกแจงแล้วก็แผนการทั้งหมดมา
ปีนี้เราจะโคโยตงโคโยตี้อ่ะ
เราแจกบัตรเข้าไหมโดยการสแกน
อ่ะ
คิวอาร์
อ่ะ
code อะไรเงี้ยมีการ์ดดูแลรอบวัด
อืม
แป๊บหนึ่งแล้วเอาตังค์มาจากไหนที่มาจ้างเขาเนี่ย
PLAEK แปดแปดแปด มึงก็เล่นนี่ไอสัตว์กูเห็นชื่อมึงนะ
<laughs> เอามึงเป็นเจ้าของเว็บเหรอ
แคนดูซ่าสามสามแปดอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไงเนี่ย
กูเป็นพ่อมึงกูรู้ทุกอย่างลูก
ปัญญาอ่อนเอาต่อ
ดีนะไม่มีใครเห็นบัญชีกู
และเอลีคุงซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่ใคร
เจ๊เจ๊
หลานฉันเอาไปเล่นแล้วมั้ง
อย่าให้กูรู้นะพวกมึงแอบเล่นเว็บกู
นี่กูเสียบ่อยๆนี่กูให้มึงเหรอเนี่ยทำไมว่ามึงกูต้องบิณฑบาตแทบแย่
เอาเป็นว่างบประมาณเรามีจำกัดปีนี้จัดให้เต็มที่ผมมีงบให้แสนหนึ่ง
เหล้าเบียร์เพียบ
แล้วสีกามีไหมถามก่อน
มึงก็จะเอาสีกาอย่างเดียวเลยนะไอ้เหี้ยเมื่อคืนไม่พอเหรอ
นี่
โอซีอ่ะ
ขอให้กูเหี้ยอะไรเดี๋ยวขายกูเหรอ
ปีนี้เอาแบบนี้ไหมสาวน้อยตกน้ำแบบว่าบีบคอด้วยอ่ะ
ชอบนะเหมือนกันเอาเอาเอา
ซาดิสใช่ไหมล่ะเคยลองไหม
ใช่
สาวน้อยตกน้ำมาเพิ่มร้านหน่อยเพิ่มบูธหน่อยเห็นโยมแปลกชอบไปเล่นนี่
อืม
แต่แปลกไม่ได้ไปไม่ได้ไปปานะแปลกไปคุนัวอยู่ที่อ่างน้ำอ่ะ
กูคุมงาน
อืม
ใช่
บ่อยเลยคนนี้
ช่วงนั้นมันทำงานหนักกูไม่ได้ไปอาบน้ำที่บ้านกูเลยต้องอาศัยจังหวะนั้น
อ๋อ แต่ไม่ได้อยู่วัดนะอยู่แถวอะไรเนียนทรงเนียนซี่อะไรน่ะ
เอาทำไมเจ๊
แต่บ้าเหรอไปวาเลนไทน์มึงขับได้มึงรู้จักเหรอ
แล้วทำ
ไม่รู้พระไม่รู้
ไม่รู้
อ๋อ
ไม่ใช่คนแถวนั้น
มันอยู่ใกล้ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อย่า
ในเรื่องชิงช้าสวรรค์นี่เอาไง
เออ
เราเปลี่ยนเป็นชิงช้านรกแทนไหม
เหมือนปีที่ผ่านมาก็นรกอยู่นะ
กูวัวนรกเหรอ
เนี่ยทุกวันเนี้ยที่เป็นร้อนในกูว่ากูไม่ได้เป็นเพราะอะไร
เล่นไอ้เหี้ยเนี่ย
มันจะโดนตรงไอ้เหี้ยนี่เลยแหละมันจะบาดตรงนี้แหละมึงอะ
ตรงไหนวะ
เฮ้ย